งานเหมาอ่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งนะครับทุกคน
ถ่ายคลิปอีกแล้ว
เอาอะไรนะ
ถ่ายคลิปอ่ะ
งานเหมาอะไรงานเที่ยว
กล้องชนกล้องแล้วงานนี้
งานเที่ยวดิ
โอ้ไหนว่าแบกงานเหมา
ไม่ อันนี้งานเที่ยว
โอ้
งานเหมาเสร็จแล้ว
เหรอ อยากขับอ่ะ
ใครมา เอฟ ซี
อยากขับอ่ะ
อยากขับก็มาขับอ่ะ
โอ้ไม่กล้าหรอกยืนเสียวเสียวแบบนั้น
โอ้ โอ้ ไม่รู้ว่าลมอะไรพัดมาครับ
ฮะ
พายุเข้าหรือเปล่าเนี่ย
ลมโชยลมโชย
ลมโชย
ใช่
โอ
วิ่งกี่คันนี่
้ วันนี้วิ่ง ห้ากลับบ้านแล้วหนึ่งเหลือสี่
อุตส่าห์จะมาถ่าย คันติดเทอร์โบไหม
ยังไม่เสร็จ
วันนี้ขุดนานแล้วบ่
ก็ขุดตอนฝนตกครั้งหนึ่ง แล้วก็หยุดไปวิ่งลูกลังแล้วมาเพิ่งมาวิ่งอีก
ปลาเรายังอยู่นู่นนะ ปลาแระนะ
บ้าน บ้านอะไรวะ บ้านงอนไก่อ่ะ
อัตยาวอ่ะ
เออ น้องตะเยาอ่ะ
น้องตะเยานะ
ครับ มาจากไหนนี่
มาจาก มาจากไหนดี
มาจากไหนดี
หลายที่
โอ้ มั่วเลยใช่ไหม ไปมั่วเลย
ไหน ต่อยังเทเลอร์
ต่ออะไร
ของโซดมอ่ะ
ยัง ไม่ต่อให้ล็อกขี้เกียจแล้ว ต่อเองเลย
ก็เอารถมาแล้วใช่เหรอ
เอารถมาแล้วนุ่นจอดอยู่บ้านเนี่ย ดินด่วนมาหาถึงบ่อเลยวันนี้ โอ้ผมสงสัยพายุ
นานเลยไม่ได้มาหา
พายุเข้า
เสียเบียร์
นานมากครับ
เนาะ
โอ้ นานจนคิดว่าตายแล้วอ่ะ
ใช่
<laughs> หยับนะ
อยากจะนาอันนี้รถใครนี่
เออ นี่รถใหม่นี่ผมดาวมาใหม่ๆเลย
อู้ฟาร์ม ไหนรถตัวเองอยู่ไหนนั่นน่ะ
อยู่บ้านไม่ได้วิ่ง
ไม่ได้วิ่งหรอ
เฮ้อ
เอามาวิ่งกันไป
พรุ่งนี้วิ่ง
โอ
พรุ่งนี้เอาเอาร้อยสิบห้ามาด้วยคันหนึ่ง
้ จริงเหรอ
ซื้อร้อยสิบห้ามาคันหนึ่งอ่ะ
จะลมดูดูดิ มันเป็นน้ำ
เออรถน้ำขึ้นไม่ได้ รถน้ำนี่ ฟรีเลย โอ้ ผู้จัดการส่วนตัวมาหาครับพี่น้อง ไม่ได้เจอกันนานมากครับ เอาเดี๋ยวตักดินก่อนครับ นี่ดูบ่อดินของเรา ยังกะ โอ้ อยู่ในเหวเลยครับ ลึกมากครับ
อันนี้จากแค่ดินกองหัว
โอ้ ขึ้นไม่ไหว ถ่ายคลิปไปหน่อย
<laughs> สวัสดีค่ะ ผู้จัดการส่วนตัวนะคะ <laughs> เสียเบียร์ไปขับแมคโครแล้ว <laughs> กลัวดิไปอยู่ตรงไหนดี อยู่ตรงนี้ ไม่เห็นเด เอฟ ซี เห็นไหม เขามีร่มมาด้วย ถ้าตกนี่คือ ไม่น่ารอดอะ บ่อลึกมากเลยอ่ะ ทุกคนดูสินะดูจากดูจากฝั่งนู้นอะ ดูจากฝั่งนู้นก็แบบ <laughs> โอ้ยฝุ่น คันแรงได้นี่ เอฟ ซี <laughs> วิ่งหิน วิ่งหินรอบเดียวยางแตก ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ เอฟ ซี ดูเอานะคะ ให้ภาพมันบรรยาย ให้วิดีโอมันบรรยาย ไปแล้ว โอ้ ทำนานแล้วหนูเดินบ่อย ความกลัวเราตกสระนะคะ ระวังตกสระด้วยผู้สาวคุณวะ ไม่ไปแล้วค่ะ มาทุ่งนาดีกว่า ปาวีเพิ่งไป ติดเทอร์โบมา ไป เดี๋ยวให้ดูอีกมุมหนึ่งนะคะ เอฟ ซี อันนี้เป็นทางเข้า ตรงนี้เป็นทางเข้าเลย ลึกมากอ่ะ จะขุดต่อลงไปอีกชั้นหนึ่งนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมารอฟังเสียง มารอฟังเสียงตอนรถจะขึ้นนะคะ อันนี้คันแรง ปาแทนะคะ ขับแทนลูกชายเปิดกระจกสูบยาเซย
คนเวลาขับรถ
<laughs> แกบอกว่ามีคนชราขับรถ <laughs> ยังไม่ชราหรอก
ตาม จะราแล้ว
<laughs> ขับรถเหมือนวัยรุ่นเลยนะคะ อายุเยอะแล้ว รอดูรถแกจะแรงไหม <laughs> เนี่ยลึกมากเลย โอ้ โอ้ <laughs> มียกนิ้วให้ด้วยนะ ไอคนขับแมคโคร โอ้ รอรถนะคะ รถยังไม่มา อ๋อ นี่มาแล้ว ปาวีมาแล้ว ไม่รู้จะพูดอะไรนะคะ เอฟ ซี ยืนพูดคนเดียวอ่ะ พูดไม่เป็นไม่รู้จะพูดอะไร <laughs> เดี๋ยวไว้ติดตามคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ตอบทุกคอมเมนต์นะคะ เอฟ ซี ก็คลิปนี้ก็ ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ